ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักในพระคริสต์เจ้า นักบุญเปาโลที่พวกเรารำพึงมาระยะหนึ่งนั้นตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นหนังสือปรีชาญาณในหนังสือปรีชาญาณนั้นเป็น หนังสือที่บันทึก ข้อความจริงหลายประการที่ สอนมนุษย์ เพื่อไม่ให้ เสียหลัก อย่างเช่นว่าจงรักความชอบธรรมเถิดท่านทั้งหลายผู้ปกครองแผ่นดินจงคิดถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าในด้านดีจงแสวงหาพระองค์ด้วยใจจริงเพราะผู้ที่ไม่ลองดีพระองค์ก็จะพบพระองค์ได้ พระองค์ทรงสำแดง พระองค์เองแก่บรรดาผู้วางใจในพระองค์ความคิดคดแยกมนุษย์ออกจากพระเจ้าถ้าผู้ใดลองดีกับพระอานุภาพพระองค์จะทรงพิสูจน์ว่าเขาโง่เขลา ปรีชาญาณไม่ซึมเข้าไปในจิตใจที่มุ่งทำความชั่วร้ายและไม่อยู่ในร่างกายที่เป็นทาสของบาป พระจิตเจ้าทรงอบรมสั่งสอนมนุษย์ทรงหลีกหนีความหลอกลวงทรงอยู่ห่างไกลจากผู้ที่คิดโง่เขลา เห็นไหมครับแต่ละประโยคนั้นมันทำให้เรามาคิดแล้วก็จริงด้วยอย่างเช่นพระองค์อยู่ห่างไกลจากคนที่คิดอย่างโง่เขลา ฉะนั้นปรีชาญาณนั้นจึงเป็นสติปัญญาที่พระเป็นเจ้า ทรง ใส่เข้าไปใน สิ่งสร้างทั้งหลาย ตั้งแต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตสิ่งที่มีชีวิตสิ่งสารสัตว์ทุกอย่างเหล่านั้นน่ะเป็นปรีชาญาณของพระเป็นเจ้า พี่น้องครับเคยมีคนหนึ่งที่จะไปซื้อคอมพิวเตอร์แล้วก็ไปหาเจ้าของร้านบอกว่า ตอนนี้ผมเลือกอะไรไม่ได้ผมอยากจะได้คอมพิวเตอร์ที่บอกผมว่า คอมพิวเตอร์ตัวไหนที่เหมาะสมที่สุด ที่ผมควรจะซื้อ <laughs> ดูแล้วมันก็ รู้สึกว่า ในที่สุดมนุษย์ที่มีความคิด ที่บอกว่าฉลาดเนี่ยจะต้องใช้คอมพิวเตอร์มาตัดสิน ซึ่งปรีชาญาณของพระคัมภีร์นั้นมันแตกต่างจากคอมพิวเตอร์ ปรีชาญาณของคอมพิวเตอร์หรือปรีชาญาณของมนุษย์นะครับ ปรีชาญาณของพระเป็นเจ้านั้นก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้กระทำ และพระองค์กำลังกระทำ ก็จะเห็น ว่าพระเป็นเจ้ามองดูสิ่งต่างๆ แตกต่างจาก สิ่งที่เรามองเห็น หลายครั้งเรามองด้วยสายตาของมนุษย์ที่มีความจำกัดเหมือนกับ คนที่ต้องใส่แว่นตา แต่ว่าพระเป็นเจ้านั้นมองทุกด้านรอบคอบทุกมุม พระองค์เคยบอกกับ พวกเราในหนังสืออิสยาห์ว่า ความคิดของเรานั้นไม่ใช่ความคิดของเจ้า และความคิดของ เรา ทางของเราก็ไม่ใช่ทางของเจ้าเช่นกัน เนี่ย เราจึงบอกว่าพระเป็นเจ้านั้น ยิ่งใหญ่จริงๆมนุษย์แต่ละคนนั้นมีสติปัญญามากแค่ไหนก็แค่จุดหนึ่งของท้องฟ้าเท่านั้นเอง หลายคนก็บูชานักปราชญ์อย่างเช่นไอน์สไตน์เอ่ยไอแซคนิวตันเอ่ยใครต่อใครเนี่ยบุคคลเหล่านั้นก็มีนิดเดียวเมื่อเทียบกับพระเป็นเจ้า ส่วนในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าพูดถึงการเป็นที่สะดุด วิบัติจงมีแก่เจ้าที่ ทำให้คนอื่นนั้น ออกไปไขว้เขวนอกลู่นอกทาง เพราะนั้นเราจึงมาดูซิว่าบทบาทของพวกเราในฐานะเป็นผู้นำเนี่ยสำคัญ หรือไม่เป็นผู้นำเราก็ยังมีคนอื่นที่อยู่รอบด้านเราสามารถที่จะรับอิทธิพลจากเราไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เราจึงควรจะระมัดระวังว่า สิ่งที่เรานำคนอื่นนั้น มันเป็นการนำไปสู่ชีวิตหรือนำไปสู่ความตาย เพื่อนฝูงหลายๆคนนี่ที่เด็กๆมักจะมอบตัวเองไปเนี่ยเขาพาหลงผิดตัวเองก็หลงผิดไปด้วย หลายสิ่งหลายอย่างที่ในประเทศไทยของเราหลังจากที่มีคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย ก็ทำให้หลายคนเสียหลัก พากันไป นัดแนะแต่งงานหรือไปอยู่ด้วยกัน หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ดูแล้วมันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วก็เป็นที่สะดุด แก่กันและกันมากมายเหลือเกิน เคยมีคนชราคนหนึ่งที่กำลังตาย แล้วเขาก็บอกว่าฉันตายตาไม่หลับก็เพราะว่าในอดีตนั้น ฉันเคยไป เล่นกับบรรดาเด็กๆทั้งหลายเนี่ย ไปขุด เอาป้ายเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางให้เขา อย่างเช่น สกลนครเนี่ยต้อง เลี้ยวซ้ายฉันทำให้เขาเลี้ยวขวา แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเสียใจมากที่ตัวเองได้ทำในตอนวัยเด็ก แต่ตอนนี้กำลังจะตายก็เลยตอนตาไม่หลับขอให้อภัยแก่ฉันด้วยเพราะฉันทำผิดและตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นความผิดที่ใหญ่หลวง ฉะนั้นการที่ใครคนหนึ่งดำรงชีวิตเป็นที่สะดุด จะเป็นพ่อแม่เป็นที่สะดุดแก่ลูก ลูกเป็นที่สะดุดแก่กัน หรือคนอื่น เป็นที่สะดุดแก่เรา หรือเราเป็นที่สะดุดแก่คนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่มีผลเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ มันเป็นผลที่เราจะต้องมาไตร่ตรองให้ดีว่า ถ้าเรายังไม่รู้สึกตัว หรือว่าเรายังทำต่อไปในทางที่ผิดเนี่ย ผลร้ายที่ตามมานั้นเราจะแก้ไขอย่างไร เพราะยิ่งมีมากก็ยิ่งต้องรับโทษมาก ดังนั้นการที่พระเยซูเจ้าบอกว่า วิบัติจงมีแก่ผู้ที่นำคนอื่นให้หลงผิดเนี่ย เราก็ควรจะมาขอพระบิดาเจ้าโปรดให้เราได้ดำรงชีวิตที่มีคุณค่า และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ทุกๆคน ที่มีโอกาสพบปะกับเรา อย่าลืมว่าเราเป็นพระพร ที่พระบิดาเจ้าประทานให้แก่โลก และให้แก่พระศาสนาจักรและให้แก่คนอื่นเนี่ย ถ้าพระพรนี้มันเน่ามันเสีย ของขวัญที่มันพระเป็นเจ้าให้มาเนี่ยมันเน่ามันเสียหมดเลยเนี่ย คนอื่นก็ไม่มีโอกาส ที่จะได้ดี ดังนั้นก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้แก่พวกเราทุกคนให้ดำรงชีวิตเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่น สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์